นี่คือภาพของภูเขาไฟในประเทศไอซ์แลนด์ที่เริ่มปะทุเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ ปล่อยควันพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าในยามค่ำคืน ที่แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตของชาวเมือง แต่ก็ส่งผลกระทบต่อบลูลากูน สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศค่ะ ภูเขาไฟแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณคาบสมุทรเรกยาเนสนะคะ แล้วก็เริ่มปะทุเมื่อเวลาประมาณ 22 นาฬิกาของวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่น หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมานานหลายสัปดาห์ มีภาพของลาวาที่เปล่งแสงเป็นแนวยาวพุ่งออกมาจากรอยแยกใต้พื้นดิน ทำให้อากาศถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มควันและเปลวแสงสีส้มแดง ในเหตุการณ์ของรัฐบาลไอซ์แลนด์ก็ระบุนะคะว่า รอยแยกดังกล่าวมีความยาวเกือบ 4 กิโลเมตร นี่เป็นการปะทุครั้งที่ 4 ในพื้นที่นี้นับตั้งแต่ปี 2021 และเป็นการปะทุครั้งใหญ่ที่สุดจนถึงขณะนี้ค่ะ ด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาก็ระบุนะคะว่ามีลาวาประมาณ 100-200 ลูกบาศก์เมตรที่ปะทุออกมาในทุกๆวินาที ซึ่งมากกว่าการปะทุครั้งก่อนๆในพื้นที่นี้หลายเท่า จึงต้องมีมาตรการป้องกันเป็นพิเศษ ท่ามกลางความกังวลนะคะว่าอาจจะเกิดการปะทุครั้งใหญ่ขึ้นได้ ชาวบ้านในบริเวณโดยรอบเมืองที่อยู่ใกล้เคียงเป็นระยะ 7 กิโลเมตร ก็ได้รับคำสั่งให้อพยพในทันทีตั้งแต่เมื่อคืนวันจันทร์ค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ระบุนะคะว่า เมืองซึ่งเสี่ยงต่อการถูกลาวาไหลแห่งนี้มีประชากรมากกว่า 3,000 คน แต่ว่าตอนนี้ทุกคนอพยพกันหมดไม่เหลือผู้อยู่อาศัยในเมืองแล้วค่ะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อด้านสปาความร้อนจากใต้พิภพอย่างบลูลากูนก็ถูกสั่งให้ปิดตัวลงตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ หลังจากที่มีสัญญาณแรกเริ่มว่าอาจจะเกิดการปะทุขึ้นในเร็ววัน รัฐบาลไอซ์แลนด์ยังระบุในแถลงการณ์ด้วยนะคะว่า การปะทุครั้งนี้อาจจะไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตค่ะ หลังจากที่มีการสั่งปิดการจราจรในพื้นที่ทั้งหมด พร้อมกับเตือนประชาชนอย่าเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยงเด็ดขาด ในขณะที่เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินก็กำลังประเมินสถานการณ์เพิ่มเติมค่ะ หนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้ออกมาแสดงความกังวลนะคะว่า ชาวไอซ์แลนด์อาจจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่เคยประสบมาก่อน นับตั้งแต่การปะทุเมื่อปี 1973 ที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นการปะทุที่เริ่มขึ้นโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า แล้วก็ทำลายบ้านเรือนไปถึง 400 หลังด้วยกันค่ะ ไอซ์แลนด์ก็ถือเป็นประเทศที่เป็นดินแดนแห่งภูเขาไฟนะคะ เพราะว่าตั้งอยู่บนขอบเขตแผ่นเปลือกโลกที่แยกออกจากกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นที่ตั้งของภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ถึง 32 ลูก แต่ว่าประชากรส่วนใหญ่ของที่นี่ก็คุ้นเคยกับการปะทุของภูเขาไฟดีค่ะ และส่วนใหญ่มันก็มักจะเกิดขึ้นในถิ่นทุรกันดารที่ไม่ค่อยเป็นอันตรายต่อผู้คนด้วย